จ้า วันนี้ อิงอยู่ในรายการเล่น Minecraft กัน เป็นบ้านพักอักตากอากาศนะคะ บ้านพักตากอากาศที่รีวิวไป นั่นไม่ใช่บ้านพักตากอากาศ มันคือสนามบินนะ อิงพูดผิดอ่ะ อืม ก็คือรอบๆ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ตัวบ้านก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเริ่มรีวิวกันเลย นะคะ โอ้ย ตรงนี้เป็นสระน้ำมีน้ำพุ ต้นไม้แบบสวยงามมากอะ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้าน แล้ว skin ของอิงนะคะ ได้โหลดแมนในนี้เลย ก็เคยรีวิวแล้ว ต้องไปดูกันถ้าใครอยากรู้ ตรงนี้จะเป็นปล่องไฟนะคะ ส่วนประตูด้านนี้ เอิ่ม คืออะไร ไม่ทราบ <coughs> อันนี้ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ส่วนตรงนี้นะคะ สามารถออกไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เนี่ย แล้วก็ออกมาได้เลยอ่ะ อืม แต่เขาไม่มีประตูให้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันเลย ตรงนี้มีประตูเป็นพวกห้อง ห้อง พวกเก็บของอ่ะ แล้วก็มีโต๊ะพวกโต๊ะคราฟ อึบ ส่วนตรงห้องนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เราไม่ทราบ น่าจะเป็นปล่องไฟนะคะ โอ้ย ตรงนี้ก็เป็นห้องว่างอีกห้อง ก็เฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งกันได้ อันนี้ก็ปล่องไฟ เฮ้ย ห้องเดียวกันวะ เดี๋ยวมาดูด้านบนกัน ด้านบนอันนี้บอกเลย ถ้าตกลงไป เนี่ย แบบ คือแบบต้องติดอยู่ในปล่องไฟอ่ะ อันนี้ก็ขึ้นมาได้ ขึ้นมาลงมาได้ ตรงนี้เลิศหรูอลังการมาก แบบชมวิวอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ดูวิวได้อีกที อุ้ย มีรูปภาพน้องหมู นี่ น่ารัก มีอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้ว่างเปล่า ตรงนี้ห้อง อ๋อ เป็นสระน้ำนะคะ สระน้ำน่ารักมาก ไม่มีอะไรเพราะเฟอร์นิเจอร์เขาไม่เยอะอะ เป็นพวก เอิ่ม ทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ย ส่วนข้างนอกตรงนี้ก็ไปได้ เคยไปแล้วใช่ไหม อู้ ตรงนี้จะเห็นเลย สวยงามสุดๆ ตรงนี้สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ ได้สัตว์ได้สิ เดี๋ยวลงข้างล่างกัน สวยงาม ดู ก็บ้านมีแค่นี้แหละ ปิด ปิด ก็ประมาณเนี้ย คลิปนี้อาจจะสั้นมากๆ เพราะตัวบ้านมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้น ตรงนู้นน่าจะเป็นสนาม สนามอะไรเนี่ย สนามอะไรอะไม่รู้อะ น่าจะเป็นสนามวอลเลย์บอลป่ะ ใช่ อืม เดี๋ยวจะบินให้ดู นี่คือรอบๆบ้าน มีสระเล็กสระใหญ่ โอ้ อันนี้จะลึก อันนู้นก็ลึกอะ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย น้ำพุ อันนี้ก็ลึกนะ มันลึกเท่ากัน อ๋อ มันไปเชื่อมกันได้ อ๋อ ก็จะ ก็ ก็ประมาณนี้นะคะ บ้านหลังนี้ก็ขอให้ตั้งชื่อว่า บ้านพักตากอากาศ เอิ่ม บ้านพักตากอากาศทะเลทรายแล้วกัน เพราะว่าดูแห้งแล้งมาก ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย วู้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย